ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ ที่ถ่ายทอดวิชาความรู้เทคนิคต่างๆ ขอบคุณเพื่อนที่น่ารักทุกๆท่านในห้องนี้ค่ะ ดิฉันอยากจะ confirm อย่างหนึ่งค่ะ The best is the best จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านอาจารย์ทั้งสองท่าน ท่านประธานรุ่น และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ความประหม่ามีได้ทุกคนทุกอาชีพ ไม่เว้นแม้กระทั่งอาชีพนักแสดงที่ทุกคนคิดว่าไม่น่าจะมีสิ่งนี้ มีค่ะ ต้องขอขอบคุณ The Best Speech Plus และอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ที่ให้เทคนิคความรู้ในเรื่องแก้อาการประหม่าซึ่งแอนค้นพบว่ามันช่วยได้จริงๆ ตั้งแต่นี้ต่อไปแอนจะนำไปใช้ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อลดอาการประหม่าในอาชีพที่แอนจะทำต่อไปนะคะ สัญญาค่ะว่าต่อไปนี้จะ ขึ้นอย่างเสือลงอย่างสิงห์ให้ได้ค่ะ
ดิฉันยอมรับว่าไม่เคยรู้จัก The Best มาก่อนเลย และไม่เคยหาข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะดิฉันถูกบริษัทส่งมาให้เข้ารับการอบรม แต่ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับ The Best และท่านอาจารย์ทั้งสองไว้ที่นี้คือ ฉันต่อจากนี้ไปดิฉันก็จะไม่ลืม The Best เช่นกันค่ะ
ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องทักษะการพูดมาก่อนเลย จนได้มาพบกับ The Best เนี่ยแล้วก็ได้พบกับวิธีการสอนหลากหลายทำให้ผมได้รับทราบว่าทักษะการพูด จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง แล้วผมก็หวังว่าทักษะการพูดที่ผมได้รับไปไม่มากก็น้อยในสถานที่แห่งนี้สถาบันแห่งนี้เนี่ย ผมจะนำไปใช้ เพื่อที่จะได้ ทำให้ผม พบกับจุดมุ่งหมายที่แท้จริงในชีวิตของผม และไม่ว่าผมจะทำจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของผมได้หรือไม่ได้ ผมก็จะไม่มีวันลืมพระคุณของอาจารย์ทั้งสองท่าน รวมเหล่าสมาชิกเพื่อนร่วมรุ่นทุกท่าน ในที่นี้รวมถึงสตาฟด้วยนะครับ ในที่นี้ผมไม่จะไม่ลืมพระคุณของพวกท่านทั้งหลายเลยครับ
รู้สึกไม่ผิดหวังเลยค่ะที่เลือกตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้หนูกล้าที่จะ ออกจากกรอบเล็กๆ อาจจะไปอยู่ในกรอบที่ใหญ่ขึ้น ก็รู้สึกดีมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่าน ขอบคุณพี่ๆทุกคน แล้วก็ขอบคุณคุณอมรด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นมิตร หนู ก็คือต้องขอบคุณมากๆ เพราะว่าทุกท่านคือครูของพวกหนู เอ้ย คือครูของหนูนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ในฐานะที่เป็นเด็กก็ สิ่งใดที่ล่วงเกินไปนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เผอิญเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ alert นิดนึงอะค่ะ ก็เลยแบบอาจจะเฮฮาเสียงดังเกินไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณค่ะ
เรียนอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ เพื่อนๆขอโทษนะครับท่านประธาน และเพื่อนสมาชิกรุ่นแปดสิบห้าทุกท่านนะครับ ผม สามวันนี้ มันรวดเร็วมาก สิ่งที่ สถาสถาสถาบันแห่งนี้เนี่ยที่แนะนำที่เพื่อนพ่อผมแนะนำมาผมไม่ผิดหวังเลยและผมจะแนะนำ สถาบันแห่งนี้ให้คนมาเรียนต่อ นะครับ ที่สามวันที่อาจารย์สอนเรื่องการพูดไปเนี่ย มันเหมือนการเจรไน เหมือนการเจรไน ให้ ทุกคน ได้รู้จักการพูด พูดให้มีศิลปะพูดให้ เพราะก้องกังวานเหมือน ระฆัง ที่สั่นแล้วทุกคนฟังเสียงแล้วจะรู้สึกคล้อยตามกันไป ขอขอบคุณอาจารย์มากครับ